คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ผมบังยีเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกองแกงกองแกงติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะ นี่เราอยู่ในเกมจูราสสิกนะครับผมนะเกมไดโนเสาร์นะครับ ไปไหลต่อรุยต่อพี่ชายช่วงเวลา bonus time นะครับผมนะ เออมาดีครับอย่างสวย หนึ่งบาทโอ้โห ใครชอบเกมไดโนเสาร์ห้ามพลาดนะครับผมนะใครอยากดูเกมไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะ มาดิครับมาดิครับเออสวยคูณสามดอกนี้ว่าไงโอ้โหไม่ได้ไปต่อนะครับผมนะ เสียใจด้วย โอ้โห สวยอยู่สวยอยู่มี scatter อยู่นะครับผมนะ ยังพอได้ลุ้นนะครับผมนะ โอ้โห มับก็ให้มาดิครับตัวแพงไหมตัวแพงไหมดอกนี้มาดิครับสวยโอ้โหไหลต่อไหลต่อใส่ต่อดิครับผมโอ้โหเจ็ดสิบมา มาโอ้โห รู้เรื่องเบ็ดแรกแทกหน้าเข้าไปครับผม อย่างสวยร้อยกว่าครับผมร้อยกว่าครับ เล่นได้นะลายสวยนะผมบอกเลยนะ ถ้าลายสวยแบบนี้นะมี scatter ด้วยนะครับผมนะยังไงก็มายังไงก็ลงครับผมวันนี้ โอ้โหเคเต็มหน้าครับผมดอกนี้มาดิไหลสวย เอาเลยจุยเอาเลยจุยโอ้โห หกร้อยกว่านะครับผมนะแป๊บเดียว กำไรร้อยกว่านะครับผมนะกำไรร้อยกว่านะพี่ชายนะ โอ้โหมาดิครับ scatter สองสามตัวก็วานไปนะครับ เรียบร้อยโอ้โห ใครงบน้อยทุนน้อยนะผมแนะนำนะเล่นไดโนเสาร์นะครับผมนะไดโนเสาร์เวลาเข้า free spin นะครับมันจะบวกหนึ่งด้วยนะ มันจะไม่มีฟรีในฟรีนะครับผมนะมันจะมีบวกหนึ่งครับถ้าไหลลงมา เจอเยอะก็ได้บวกเพิ่มเยอะนะครับผมนะ โอ้โห ลูดแล้วมันเริ่มลูดแล้วเปล่า ลูดคืนหรือเปล่าครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องมาดิครับมาดิครับ ไม่ยอมให้หรอกนะไดโนเสาร์นะ เรียบร้อยมาครับมาครับมาครับ ไม่เป็นไรยังกำไรอยู่นะครับก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะลายสวยก็โอเคแล้วนะครับผมนะ ดูดิครับดูดิครับเดี๋ยวตาลอยบอกนี้เดี๋ยวดอกนี้เดี๋ยวตาลอยบอกเลยเดี๋ยวตาลอยโอ้โห มาไม่ทันนะ scatter นะโอ้โหสามตัวเมื่อกี้ ถ้าลงนี่สวยเลยนะ กำไรล้วนๆผมบอกเลยนะกำไรล้วนๆยังไม่เข้าเนื้อเลยนะ ห้าร้อยยังอยู่อ่ะกำไรล้วนๆ มาสิบดอกนี้เป็นยังไงโอ้โหเค ไอ้บ้าโอ้โห เกือบเข้านะครับผมนะเมื่อกี้โอ้โหเสียดายจริง เปิดเทอร์โบไหม ถ้าถ้ามันกินทุนเดี๋ยวผมขอเปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกันนะ ซิงซิงหน่อยใครไม่เคยเปิดเทอร์โบลองเปิดเทอร์โบดูนะครับผมนะ มันชอบเข้า combo นะ ลองสลับวิธีการเล่นดูนะครับผมนะ ไปครับผมไหลต่อใส่ต่อไหลต่อใส่ต่อโอ้โห ไดโนเสาร์นะครับผมนะอยู่ค่าย pg นะเกมนี้ตอนเข้ามา แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเป็นสูตรจาวิทสองพันยี่สิบสี่นะครับใครอยากได้สูตรนะครับเอาไปดูเอาไปเล่นนะครับผมนะกด กดได้เลยครับผมนะ ในคอมเมนต์คอมเมนต์โอ้โหเรียบร้อยมาดิครับผมดอกนี้เอาแล้วจุยเอาแล้วจุยมาครับผม ดอกนี้เดี๋ยวตาลอยแน่นอนเบ็ดสิบ เปิดเทอร์โบของแท้ ของแท้ครับผม เออสวยกาหมุน พอได้ไหลพอได้ลุ้น อีกแปดหมุนครับผมนะ โอ้โหสามร้อยกว่าเองนะ คูณเยอะๆหน่อยคูณเยอะๆหน่อย ไม่คูณเลยนะครับผมนะไม่คูณเลยนะ เออสวยงามครับผม ดอกนี้ ดอกนี้พี่ขอแล้วกันนะน้องนะพี่ขอแล้วกันนะมาอีกแปดหมุนครับผม ของแท้นะครับผมนะของแท้นะเอาสูตรไปดูเอาสูตรไปใช้กันได้นะครับสูตรนี้มีให้ถาวรครับสูตรฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะเป็นสูตรจาวิทสองพันยี่สิบสี่นะครับผมนะ เข้าไปดูสูตรก่อนได้พี่ชายพี่สาวสูตรนี้แม่นยำแน่นอนนะครับผมนะ เออรู้เรื่อง รู้เรื่องเฮ้ย ขอสักสามพันวะ สามพันก็ยังดีหน่อยนะครับผมนะยังพอหายใจหายคอได้หน่อยนะ เออโอ้โห ตะแคงตะแคงตะแคง มาอีกสองครับผมเงี้ยโอ้โหเกมนี้มันดีตรงนี้นะ ถ้าลงมามันก็ได้เรื่อยๆอ่ะ หมุนเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมนะ โอ้โหดูดีมาอีกหนึ่งครับผม เบ็ดเสร็จนี่เท่าไหร่เนี่ย ต้องมีต้องมียี่สิบกว่าหมุนนะผมว่า มาอีกห้าหมุนสุดท้ายว่าไงครับ โอ้โหคูณสิบสี่แล้วนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วผมบอกแล้วเครื่องมันแรง เครื่องมันแรงอ่ะพี่ชาย โอ้โหมาอีกหนึ่งเป็นไง ไม่หมดสักทีจะหมดจะหมดไม่หมดสักทีเป็นไง ของแท้เลยผมบอกเลยนะของแท้เลยค่ายนี้ผมชอบตรงนี้แหละ ผมชอบตรงนี้แหละวายมาสวยโอ้โหดอกนี้คูณสิบเจ็ด วายไงไปกันต่อครับผมโอ้โห สามพันไหมสามพันไหม สองพันหนึ่งโอ้โห อีกนิดแล้วกัน สามหมุนสุดท้ายขอให้ถึง แปดร้อยถึงไหม ขออีกนิดขออีกนิดโอ้โหเป็นไง ลูกพระพายตายแล้วฟื้นครับผม เอ้ยดูดิโอ้โหหมุนสุดท้ายว่าไง ว่าไงว่าไงเออสวยครับสวยครับโอ้โหดอกนี้สามพันสอง พอดีเลย สามพันสามพันกว่านิดๆเอาเรื่องนะครับผมนะ พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นไดโนเสาร์นะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะวันนี้ เอาเรื่องนะครับ ใครอยากดูเกมไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะขอมาในคอมเมนต์นะโอ้โหยี่สิบเอ็ดหมุนฮะได้เบสเสร็จยี่สิบเอ็ดหมุนฮะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งของแกงของแกงติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ